อ่าอยู่ทางทางไปบ้านใด อ๋อยายจุ๋มแม่นบ่โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังออกไปกำลังออกไปเด้อเดี๋ยวถ่าถ่าอยู่หันเด้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาสิเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วพ่อพ่อถลกแขนเสื้อขึ้นอ่าถลกชายเสื้อขึ้นให้เด้อปืนอิหยังต่างๆเนี่ยเราบ่ต่อสู้กันเนาะ เฮาเฮาสูญเสียมาหลายแล้วโอเคโอเคใจ ใจใจวัดใจเด้อลูกผู้ชายเด้อพ่อเด้อโอเค โอเคถือว่ารับปากผมแล้วเนาะรับปากกันแล้วเด้อใจวัดใจกันเฮาลูกผู้ชาย บ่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 มีบ่มีบ่มีป่าบ่มีเนาะเฮาเอาใจวัดใจ ลูกผู้ชายกับลูกผู้ชายเว้ากันเนาะ โอเคครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเดินทางไปเด้อครับเด้อ ครับครับครับให้ความร่วมมือเพิ่นเด้อ อ่าจะรับกลับมาด้วยความอ่าอ่าบ่มีการสูญเสียกันก็สิอ่าก็ได้ได้ได้เรียนผู้บังคับบัญชาเพิ่นต่อไปเนาะครับเนาะพ่อเนาะ โอเคครับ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 